ช่องนี้เพื่อพ่อจักรวาลเจ้าขาขอข้าวขอแกงตอนที่ ยี่สิบเอ็ด หากคุณต้องการได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณก็จะต้องทำทุกอย่างให้สอดคล้อง เพื่อที่จักรวาลแห่งนี้จะได้ส่งผลลัพธ์มาให้กับคุณได้ และสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือ การที่คุณชนะใจตัวเอง ซึ่งมาจากการฝึก ยกตัวอย่างเหมือนการลดน้ำหนัก คุณบอกกับคนอื่น หรือบอกกับตัวเองมาหลายปีแล้ว แต่คุณก็ยังคงลดน้ำหนักไม่ได้เสียที คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องงดอาหารบางอย่าง คุณจะต้องออกกำลังกายท่าไหนบ้าง แล้วคุณก็รู้ว่าร่างกายของคุณจะต้องเจ็บปวดทุกครั้งที่ออกกำลังกาย แต่ทุกการเจ็บปวดมันจะมาซึ่งกล้ามเนื้อที่สวยงาม คุณรู้ว่าดีนะ แต่คุณก็จะต้องฝืนใจทำในช่วงแรก แต่มันจะคุ้ม แต่ถ้าหากคุณยังมีพฤติกรรมเดิมๆ เช่นคุณเป็นคนขี้โมโห ขี้บ่น ขี้โกรธ ขี้นินทา ขี้จับผิดผู้อื่น ถ้าหากคุณยังคงปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้ คุณยังเอาชนะใจตัวเองไม่ได้ คุณยังไม่รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ได้เลย และโอกาสที่จักรวาลจะนำเงินมาให้คุณ หรือสิ่งที่คุณปรารถนา มันจะยากขึ้นมาก เพราะเรายังคงยึดมั่นในวิธีการหรือพฤติกรรมเดิมๆ ที่ไม่ได้นำพาให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น และอยากจะบอกกับคุณว่าทุกความสำเร็จของคุณที่คุณประสบความสำเร็จมาได้ มันไม่ใช่เพราะคุณคนเดียว แต่มันเกิดจากการเชื่อมโยงที่เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลแห่งนี้ ยกตัวอย่างเช่น ทำไมอยู่ดีๆถึงมีลูกค้ามาซื้อสินค้ากับคุณ และถ้าสมมติว่าลูกค้าโอนเงินมาให้คุณ หนึ่งหมื่น คุณกล้าแบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะทำบุญคืนแก่โลกใบนี้ไหม และในอนาคตมีลูกค้ารายใหญ่มาสั่งซื้อสินค้ากับคุณ สมมติว่าจำนวนหนึ่งล้านบาท คุณกล้าที่จะโอน หนึ่งแสน เพื่อที่จะทำบุญไหม หากคุณไม่เคยฝึกมา คุณจะไม่มีวันกล้าโอนเงิน หนึ่งแสน เพื่อทำบุญ หรือไม่ว่ายอดขายของคุณจะเป็นยอดที่ใหญ่หรือยอดที่เล็ก คุณก็อย่าคิดว่าเป็นเพราะความสามารถของคุณเอง คุณกำลังจะไม่ให้พลังงานที่ยิ่งใหญ่ทำงานให้กับคุณอยู่นะคะ ถ้าหากคุณใช้พลังของตัวเอง คุณจะเหนื่อย แต่ถ้าหากคุณใช้พลังของจักรวาล คุณจะทำงานสบาย ยิ่งทำยิ่งมีเวลา ยิ่งทำยิ่งเบา ยิ่งทำยิ่งง่ายและผลลัพธ์มาก บนโลกใบนี้นะคะ มีพลังธรรมชาติ ซึ่งเป็นพลังมหัศจรรย์ที่เรามองไม่เห็น และต่างเชื่อมโยงกันอยู่ ดังนั้นคุณจะต้องฝึกใจของคุณให้เป็นใจที่มั่งคั่งเหลือเฟือให้ได้อยู่ตลอดเวลา เพื่อที่คุณจะได้เชื่อมต่อกับพลังจักรวาลแห่งนี้ ถ้าหากคุณเชื่อมที่ใจของคุณได้ก่อน คุณก็จะสามารถเชื่อมกับจักรวาลได้ตลอดไป และหลังจากนี้สิ่งที่คุณควรที่จะต้องทำก็คือ การวัดค่า เค พี ไอ จิตของคุณ ว่าวันนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณเจอเรื่องอะไรไม่ดีบ้าง และคุณจะต้องเขียนลงบนกระดาษ การทำค่า เค พี ไอ จิตนี้ เพื่อที่คุณจะได้ฝึกและรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของคุณ ว่าในแต่ละวันคุณอยู่ในพลังงานบวกหรือลบมากกว่ากัน และถ้าอนาคตของคุณเป็นแบบไหน คุณไม่ต้องไปดูหมอดู ทุกอย่างจะออกมาตามอารมณ์ของคุณ ที่คุณได้ปล่อยไว้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทั้งดีหรือไม่ดี แต่ถ้าค่าเฉลี่ยของการที่คุณปล่อยอารมณ์ออกมามันไม่ดีชีวิตคุณก็จะไม่ดี แต่ถ้าคุณปล่อยอารมณ์แบบคุณมีความสุขปิติสุข ชีวิตคุณก็จะดีขาขึ้นไปตลอดกาล ดังนั้นพลังงานในตัวของคุณ หรือจิตวิญญาณของคุณเป็นตัวเหนี่ยวนำและดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือร้าย ดังนั้นหากคุณทำ เค พี ไอ จิตเพื่อที่จะวัดค่าอารมณ์ของคุณ หรือเพื่อที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตคุณควรที่จะทำนะคะ อยากจะบอกกับคุณว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งดีๆได้ ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ คุณจะสามารถสร้างหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างง่ายดาย แล้วคุณจะรู้สึกได้เองว่าคุณจะไม่โลภ คุณจะไม่มีความอยาก คุณจะมั่งคั่งเหลือเฟือในหัวใจของคุณ เพราะคุณรู้อยู่แล้วยังไงคุณก็ได้ผลลัพธ์ และคุณควรที่จะสะสมประสบการณ์ที่ดีกับจักรวาล จดจำแต่ในเรื่องราวดีๆสิ่งที่ดี แต่ถ้าหากคุณเลือกที่จะจำสิ่งที่ไม่ดี ชีวิตคุณก็จะไม่ดีไปด้วยนะคะ และทุกคำพูดของคุณ อยากให้คุณรู้ว่ามันเป็นคำสั่งจิตหรือเป็นคำสั่งที่คุณสั่งออกไปกับจักรวาลแห่งนี้ และถ้าหากเป็นสิ่งที่คุณตอกย้ำและทำอยู่เสมอ คุณก็จะได้สิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น เวลาคุณมองเห็นเลขจักรวาล แต่คุณเฉย ยๆหรือบางคนมองเห็นเลขจักรวาลและกลับมีความรู้สึกว่าโอ๊ยวันนี้ฉันโชคดีแน่ๆโอ๊ยวันนี้ฉันถูกรางวัลแน่ๆโอ๊ยวันนี้ยอดเข้ายอดใหญ่มาแน่โอ๊ยวันนี้ขายได้พันบ้านแน่นอนแหมวันนี้ลูกค้ามาจากทุกทิศทุกทางพันบ้านหมื่นบ้านแน่นอนและทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะคุณจะต้องคิดในหัวหรือว่าวางใจในตัวเองและวางใจในจักรวาลให้ได้ว่าทุกอย่างมันง่ายและเป็นไปได้ทุกอย่างมันราบรื่นด้วยหัวใจที่มั่งคั่งเหลือเฟือภายในของคุณคุณไม่ต้องคาดหวังว่าเมื่อไหร่มันจะเป็นจริงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจงอย่าลืมสัจจวาจาที่คุณมีให้กับจักรวาลและเมื่อผลลัพธ์ของคุณมาถึงจงอย่าลืมแบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ คืนคุณให้กับจักรวาลแห่งนี้และคุณควรที่จะทำบุญแบบกระจายไม่ควรทำเงินก้อนเดียวที่เดียวยกตัวอย่างเช่นคุณให้ทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับคนในครอบครัวของคุณหรือว่าจะเป็นวัดโรงพยาบาลโรงเรียนรวมถึงคนเร่ร่อนหรือสัตว์พิการทุกครั้งที่คุณทำคุณจะต้องทำด้วยจิตที่ผ่องใสไม่ใช่ทำเพราะหน้าที่หรือไม่ใช่ทำเพราะว่ารู้ว่าจะได้สิ่งนั้นกลับมาขอให้คุณทำจิตใจให้ผ่องใสอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะพบเจอเหตุการณ์สถานการณ์ใดก็ตามคุณจงอย่าทุกข์นะคะขอให้คุณจงเชื่อมั่นว่าทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาหาคุณมันมีทางออกเสมอจะมีคนเข้ามาช่วยคุณเสมอและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณอย่าใจร้อนอย่าลังเลสงสัยไม่ต้องมีความกังวลใดๆและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกว่าทำไมไม่ได้ผลลัพธ์สักทีนั่นเป็นเพราะว่าจิตใจของคุณคาดหวังคุณอยากได้ผลลัพธ์นาทีนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้คุณจะไม่มีวันได้เลยนะคะและนอกเหนือจากการที่คุณจะต้องตอบแทนคืนคุณจักรวาลแห่งนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณอย่าลืมไปให้ตัวเองด้วยนะคะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องเห็นค่าคนคนนี้คุณจะต้องให้รางวัลกับคนคนนี้นั่นก็คือจิตใต้สำนึกของคุณที่เขาได้ดึงดูดมาให้คุณและถ้าหากคุณให้รางวัลกับเขาเขาก็จะยิ่งดึงดูดมาให้คุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าหากคุณไม่เปย์ตัวเองจิตใต้สำนึกของคุณก็จะไม่มีความสุขและการให้ของคุณนะคะคุณจะต้องฝึกให้เป็นนิสัยหากว่าวันนี้มีเงินเข้าหาคุณสี่ล้านคุณกล้าโอนสี่แสนเพื่อที่จะตอบแทนคืนคุณจักรวาลแห่งนี้ไหมคะดังนั้นคุณจะต้องหัดฝึกและหัดทำตั้งแต่เรื่องเล็กๆตั้งแต่เงินเล็กๆเมื่อเงินใหญ่ๆเข้ามาคุณจะได้กล้าตัดสินใจกล้าแบ่งเงินและกล้าให้และในทุกๆวันของคุณนะคะคุณจะต้องเริ่มต้นจากความสุขคุณจงใช้ความสุขนำทางไม่ว่าสามีจะยั่วโมโหลูกงอแงร้องไห้คุณก็อย่าได้เสียอารมณ์และจงบอกกับจิตใต้สำนึกของตัวเองว่าฉันเลือกแล้วที่จะทำให้ตัวเองสงบสุขและมีความสุขตลอดไปฉันจะไม่ปลีหากคุณทำแบบนี้ได้นะคะนั่นหมายความว่าคุณสามารถเชื่อมโยงกับจักรวาลได้ทันทีคุณจะย้ายโฟลว์ทันทีเพราะคุณรู้เท่าทันความคิดอารมณ์ของตัวเองสิ่งดีๆจะเข้าหาคุณและผลลัพธ์คุณจะมาและในทุกๆครั้งที่คุณรู้เท่าทันความคิดอารมณ์ของตัวเองเวลาที่คุณกลับใจที่จะไม่ปลีหรือไม่ทำสิ่งผิดพลาดขอให้ช่วงเวลานั้นได้ตั้งจิตอธิษฐานขอกับจักรวาลยกตัวอย่างเช่นจักรวาลเจ้าขาเมื่อสักครู่นี้หนูกลับใจไม่ปลีสามีขอให้อานิสงส์นี้นะคะให้หนูได้ดึงดูดยอดใหญ่เข้ามาในวันนี้ สองพัน บ้านและถ้าทำสำเร็จหนูจะแบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ คืนคุณจักรวาลแห่งนี้ค่ะและระหว่างวันไม่ว่าคุณจะมีเรื่องกระทบใจเข้ามาคุณก็จะต้องรักษาอารมณ์ของคุณให้ได้อย่าโมโหไม่ว่าลูกน้องจะทำผิดพลาดอะไรก็ไม่เป็นดังใจแต่ขอให้คุณจงเชื่อว่าสิ่งดีๆรอคุณอยู่และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะต้องยิ้มให้ได้ปรับอิริยาบถของคุณให้ได้และผลลัพธ์ของคุณจะเปลี่ยนและสุดท้ายนี้อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณจะต้องคิดให้น้อยสนุกให้มากลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสุขและไม่ฟุ้งซ่านทำแต่สิ่งดีๆให้มากขึ้นและจงเป็นดอกไม้ให้กับตัวเองและผู้อื่นและให้กับโลกใบนี้ช่องนี้เพื่อพ่อสวัสดีค่ะ